ได้ยัง
เป็นก้อนได้แล้ว
อ๋อ
ก้อนได้แล้ว
นี่นะทุกคนอุปกรณ์ของเรา ครับ
นี่น้ำเม็ด ไปกระจาย
อุปกรณ์นะครับ ไฮเกรดนะครับส่วนผสม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่บ้านนอกคือเก่าแล้วครับบ้าวเล็กอะมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ทุกคนนะครับสวัสดี FC อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศนะครับวันนี้บ้าวเล็กอะ มาตกปลาคือเก่าแล้วครับไม่มีอย่างไรเนาะกะตอนนี้ให้บ้าวดาวิกนะทุกคน กำลังผสมอาหารนะครับ อาหารก็จะมี ขนมปังสดเนาะ รำข้าวแล้วก็ ไฮเกรดนะครับ แล้วก็มี นมแมวนะครับสูตรเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้นาวิกนะครับ กำลังผสมนะครับฮัดผสมนะครับตกปลากัน มันนี่ก็มากันสองคนคือเก่าแหละครับ
ล้างก่อน
แต่ว่ากะทีมงานกะ ข้างๆคุณกับไลครับเต็มเลยครับเนาะสองฝั่งนะครับ แต่บริไทยเบิ้งตอนนี้มันเก็บบรรยากาศนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ก็ถือโอกาสมา เก็บคลิปนะครับ เก็บคลิปเล็กๆน้อยๆเฮ้า คลิปนี้สิไม่มีอย่างไรนะครับเนาะเป็นคลิปที่ประจำวันเบาเลยนะครับผม กะเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากก็ไลค์ก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบาเลยด้วยนะเข้ามาแล้วก็ ฝากเบิ้งโฆษณาใส่กันด้วยนะครับเนาะ <laughs> เพื่อเป็นคนกำลังใจในการที่คลิปต่อไปนะครับ นี่พี่น้องแล้วบอลที่ไทยให้เบิ้ง วิว จักหน่อยนะครับมองนี่ก็เคยเฮ็ดคลิปแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ ถือโอกาสเก็บบรรยากาศเรื่อยๆนะมาเมือง มาเขาก็เก็บเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแต่ละมื้อสิบ่คือกันเนาะครับคลิปแต่ละคลิปเนาะ กำลังหัดให้เพิ่นอันปั้น ว่าอาหารนะครับ ส่วนผสมนะครับ ทุกคนไปเบิ่ง ลูกไส้นะครับ ได้ยัง
เป็นก้อนได้แล้ว
อ๋อ
ก้อนได้แล้ว
นี่นะทุกคนอุปกรณ์ของเรา ครับ
นี่น้ำเม็ด ไปกระจาย
อุปกรณ์นะครับ ไฮเกรดนะครับส่วนผสม ลำขนมปังเนาะ แล้วก็แต่งกลิ่นด้วยนมแมวนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอม คลุกเคล้านะครับเข้ากัน ผสมได้ยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ มันแน่นแล้วเหรอลูก
ใช่
ไหนดูก่อน
มันปั้นได้แล้ว
ไหน โอ้ย มันปั้นได้แล้วเหรอ
ใช่
นี่เหรอ
ใส่น้ำอีกเหรอ
เดี๋ยว
งั้นใส่น้ำอีก2 ช้อน
เอาขวดเล็กมาใส่ด้วย ขวดเล็กๆอะ
ขวดอยู่ไหนนะวางขวดอยู่ไหนนะ
อืม
เออขวด
เอาขวดมานิดนึง นี่ทุกคนต้องคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ สูตรอาหารปลานะครับเล็กน้อยเนาะ นี่ครับ
นี่หมดขวด มันก็ได้ปั้นได้แล้ว
มาตั้งหมดขวดเอาครึ่งขวดก็พอ
เคเลย
เอาเทมา เทมา ไม่ต้องใส่ฝาเทมาเลย โอเคพอก่อน
เพิ่งได้นิดเดียว
แล้วลองดูก่อนมันพอดีไหม
ได้ยัง มาวิกก็ปั้นแล้ว
ปั้นได้ยัง
ดูพลอยปั้นได้แล้วนะเนี่ย
โอเค นี่ทุกคนอาหารปลาก็เรียบร้อยนะ โอ้โห ช่างตกปลาน้อย
เฮ้ย
วันนี้ใครจะชนะ
ต้องลองดูสิ
นี่ครับบรรยากาศนะครับโอ้บรรยากาศดีๆนะครับทุกคน ปาดนะครับ นี่นะครับพ่อพี่น้องเฮาวันหยุดนะครับมาบรรครอบครัวเนาะ
เบ้าเลย
สองฝั่งฝั่งปุ่นกับคนตกปลาหลายๆนะครับฝั่งปุ่นก็มี ทางนู้นก็มีเนาะ กำลังว่าเรื่อยๆนะครับ
เพิ่งมาตกแค่กันคนเดียวเอง
ใช่อยู่นู้นก็มีไงลูก เราไปตกมุมนู้นด้วยเนาะ
ใช่
แล้วทุกคนเดี๋ยวบ่เลยเตรียมเบ็ดเตรียมยังกันเนาะ
พาไปที่ไหน
จะให้ไปเถอะ สวัสดีครับเฮากับ
สวัสดีครับ
เราก็ทำอะไรแล้วนะลูกโยนเบ็ดแล้วลงแล้วใช่ไหม โยนเบ็ดแล้วลงเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เบ็ดขั้น ของเบาเลยนะ เราจะมาดูของบานาวิกกัน ไหนของนาวิกอยู่ไหนลูก
นี่
คันเล็กคันนี้ใช่ไหม โอ้โยน
ก่อน
มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นยังไง
ของพ่อไว้ตอน ให้ดูของพ่อไว้ด้วยให้
ของพ่อ
เห็นตอนปลาเนี้ย
มันกินหรือยัง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
วิ่งไปหมุนถ้ามันกินแบบวิ่งหมุนให้
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไปจับมันนะปล่อยมันดึงก่อนนะ ฮะทุกคนมันมีอาการแล้วนะ นายวิกบอกว่าเหมือนมีอาการแล้ว ไปดูก่อน
ไปไป
มันก็ตึงๆเฉยๆนะมันก็จะโดดเฉยๆนะครับ เฮ้ยมันมีอาการแล้วมาแล้ว ใช่ไหมลูก
คอยเดี๋ยววิ่งหมุนให้
ไปเลยเลยดูก่อน เปิดลอกไปนะครับทุกคนถ้ามันกินมันก็จะดังเนาะ
โอ้ยอันนี้คืออะไรนะ พ่อบอยอันนี้คืออะไร
อาหารไง
พิษ เห็ด
เหรอเป็นเห็ดใช่ไหม
ที่ทำมาเป็นเห็ดเลย
แข่งกันนะครับทุกคน <laughs> อะไร
พ่อยนี่คือเห็ด นี่คือเห็ด
เมื่อกี้มันดึงใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ต้องหรอกเราเปิดลอกไว้อยู่แต่มันก็ดังเองแหละถ้ามันกินอ่ะ โอ้ทุกคนบรรยากาศดีนะอากาศไม่ร้อนนะครับ โอ้ ตรงนั้นจะเป็นไอคอนคอนโดนะทุกคน นี่ครับตอนนี้เป็นคอนโดนะครับโอ้ตึกใหญ่เนาะ ตึกเพิ่นงามเนาะคอนโดเพิ่นเนาะ
โอ้ยวิกำลังขุดเห็ดอยู่
บรรยากาศดีๆนะครับแดดบ่ค่อยมีเด้อทุกคนมื้อนี้
เห็ดเหรอ
ถ้าทุกคนมาเลยสิเก็บบรรยากาศได้เบิ่งทีนึงเนาะ
แม่ทำตรงนี้
สวัสดีครับเฮาก็ใหญ่หม่องแล้วทุกคน ตรงมามุมนี้เนาะ แต่ก่อนเฮาอยู่หม่องพุ่นนะครับ มุมนู้นนะแต่ก่อนเนาะ ก็เราอยู่มุมนู้นกันนะครับ
เอ๊ะพ่อวิกเปิดแล้วทำไมติดหน้า
เราย้ายมามุมนี้ลองดูนะครับเปลี่ยนบรรยากาศดูเนาะ เอาบรรยากาศดีๆครับ ประมาณ เพิ่งบ่าย 3:30นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นคำนะ
บ่ายสามครึ่ง
ใช่มันยังไม่มืดเลยเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะมันไม่มีแดดเนาะ ทำอะไร
อย่า
ใส่เหยื่ออีกแล้ว
ตกปลา
เหรอ
เดี๋ยวหมดเร็วเร็ว
เหรอทำเองได้ไหมเนี่ย
ได้เปล่า
ทำเองสิลูกอ่ะ ทำเองเลย ทำเองเลย อือหือ นี่นาวิกเป็นคนผสมเองนะครับทุกคน เฮ้ยเหมือนปลาดึงเลย อือหือ สนุกไหมวันนี้
ซาหนู
เราได้กี่ตัวยัง
ยังไม่ได้สักโตเกือบได้แล้ว3
เหรอ
ตัวแต่พ่อยดำ
มันหลุดใช่ไหม
สร้อยดำหลุด
โอ้โหทำไมนาวิกไม่ทำเองล่ะก็พ่อผสมทำอาหารอยู่ โอ้โหมีเบ็ดส่วนตัวเขาด้วย ทางใส่ปลา เอาปลาไปปิ้งไหม ไม่ปิ้งเหรอตกเล่นเฉยๆเอาไปปล่อยเนาะ
ตกเล่น
อ๋อ
ตกแล้วก็ปล่อย
อ๋อ
ฮะใบฉันเหรอ
บ่าย 3เอง
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ ลองอยู่โรงเรียนนาน
เหรออยู่โรงเรียนนานไหมไปโรงเรียนไหม
ก็อยู่โรงเรียน ตอนอยู่โรงเรียนบ่ายสามนาน
เปิดเทอมวันไหนลูกเปิดเทอมวันไหนเนี่ย
วัน20อีก
เหรอ โอ้โห
20 ปี
เอาทุกคนเหมือนมีอาการเลย ให้ดูนะครับให้ดูเชือกตรงเชือกเนาะ นะครับ มันจะกินนะครับทุกคน ดูดีๆนะครับ นะครับ
เลยพี่ก็จะไปเปิดดู
กระตุกละ กระตุกละ ถ้าเป็นปลาใหญ่ลอกมันจะดังแล้วเนาะมันยังไม่กินเนาะอาจจะต่อเฉยๆนะ
ใช่ค่ะใช่ อันนี้ยังไม่มีใครมาตกเลย
มันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ นะ จะดูเด็กน้อย เฟี้ยงเบ็ดซะหน่อย เฟี้ยงดีๆเด้อ ทางที่พ่อสอนนั่นแหละแบบนั้นแหละ ค่อยๆเบาๆนี่ มาก่อนมาก่อนนี่ก่อน มันติดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เหรอ พ่อดูก่อน
เปิดแล้วไม่เห็นแล้วนี่
แล้วก่อน
ล็อกก่อน
อึ๊บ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  มันติดสายหรือเปล่า
ไปเลยเดินไปเลย
ใช่ไหม อ่ะพันมาก่อน อ่ะทุกคน
พ่อ
เฮ้ยตอนนี้มันจะกินเลย
แล้วบอย บอยไป
ครับแป๊บนึง โอ้มันจะกินปลา เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนไม่ถือไม่ได้เอากล้องมาได้เลย ขาข้างตาตั้งกล้องมาไม่ค่อยมานะลูกเนาะ มาทำใหม่เร็ว มาทำใหม่มา ถ้าทุกคนเดี๋ยวเลยเขาอยากไปเบิ่งเบ็ดขั้นนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปเบิ่งทีนึงเนาะ โอ้ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ เบิ่งสิส่งแจ้งๆยังต้นมาแจ้งนะ เขาก็จะได้สิเก็บของแล้วนะครับเก็บของ กลับบ้านแล้วครับไฟกับเปิดแล้วครับโอ้เนี่ยมาครับบรรยากาศ สอง ริมถนนก็จะมีคนมาวิ่งนะครับออกกำลังกายกันนะทุกคน ยาวจนสุดพุ่นละครับหลายกิโลนะ บรรยากาศดีๆนะทุกคนออกกำลังกายนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงเนาะ อากาศดีๆนะครับทุกคน นี่ครับ โอ้เย็นดีครับ ได้ไหม
เมื่อกี้เหมือนจะได้
เหรอ โอ้
ไม่ว่าไว้ดีกว่า
วางไว้ก่อนสิมันต้องมาอีกนะ ยังไงยังไงมันมาตอดแล้วน่ะ เห็นไหม อ้าวพอพี่น้องคลิปนี้เพิ่มเดี๋ยวก่อนครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย